โอเคครับ ก็กราบสวัสดีสวีดัสพ่อแม่พี่น้องชาวแฟนๆเกมเมอร์ ROV ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ ยังติดตามกันอยู่ในช่องนะครับ แล้วก็ผู้ชมใหม่ด้วยนะครับผมโอเควันนี้นะครับกิจกรรม ROV ณวันที่ 19 ธันวานี้นะครับ ก็ เขาได้มีส่วนของฉลอง 4 ปีนะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาน่าจะเคยฉลองไปแล้วนะครับ ที่เขาแจก skin โลริออนหรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เขาเขียนไว้ว่า skin ฟรีฉลอง 4 ปีตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครไม่เห็นก็เข้าไปตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยจิ้มเข้าไป1ที นะครับแล้วก็จะเข้าสู่หน้าเว็บของเขานะครับโอเค ตอนนี้เราก็รอให้หน้าเว็บมันขึ้นก่อนนะครับโอเค ก็เนี่ยครับเขาก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นรายละเอียดการเล่นของเราเลยนะครับ ของแต่ละคนเลยนะ ก็เขาบอกว่า ROV ฉลองครบรอบ 4 ปีนะครับ เข้ามาชมกิจกรรม ROV ครบรอบ 4 ปี พร้อมรับรางวัลสุดพิเศษนะครับ ให้เรากดไปที่เปิดบันทึกตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าจะรับ skin ได้ยังไง ครับผม เนี่ยก็จะมีบอกข้อมูลนะครับ ข้อมูลของเกมข้อมูลของเรานะครับ ว่าเนี่ย 4 ปีที่ผ่านมากับ ROV นะครับ ตั้งแต่ 2016 ที่เปิดมาให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับ ก็ มีการเข้าร่วมสมรภูมิเนี่ยทั้งสิ้นนะครับ 106 ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยถึงอุ้ยเยอะเลยนะครับผม โอเค มาจนถึง ROV นะครับ มี skin นะครับ มี skin รวมทั้งหมดเนี่ย 401 skin ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ กับ 4 ปีที่เปิดมา 400 skin เลยนะ โอเค แล้วเราก็กดไปหน้าถัดไปครับ โอเค อันนี้เขาก็จะบอกถึง skin พิเศษนะครับ ที่ออกแบบมาโดยผู้เล่นนะครับ skin พิเศษก็อย่างเช่นไฮยาเตะกับในส่วนของอารัมนะครับ ที่เป็น skin ของคนไทยนะครับ ก็คือ skin ไฮยาเตะเนี่ยก็จะเป็นผีตาโขนใช่ไหม ส่วน skin ของอารัมเนี่ยก็จะเป็นนิลาวรนะครับ หรือเปล่า ผมอ่านถูกหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วเขาก็จะมีบอกว่าผู้ชายเนี่ย ครอบครอง skin โดยเฉลี่ยนะครับ 27 skin นะครับ skin อันดับแรกก็จะเป็นกิลเดอร์นะครับเขาจะมีบอกสาวๆอะไรประมาณนี้ นะครับให้เรากดไปที่หน้าต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของฮีโร่นะครับที่สังหารเยอะที่สุดก็จะคือเอเลนดอร์นะครับฮีโร่ที่ได้ MVP มากที่สุดก็คือเอเลนดอร์อยู่ดีนะครับ แล้วก็ skin ที่ชนะเยอะที่สุดก็จะเป็น skin ของกิกซี่นะครับ ส่วน2 item ข้างล่างนี้ที่เป็น item ช่วยในการหนีหรือว่าเอาตัวรอดก็จะเป็น วิ่งนะครับรองเท้ากับ ในส่วนของแข็งนะครับผมเราก็กดไปหน้าถัดไปเลยนะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นผู้ชื่อผู้เล่นให้เรามานะครับ แล้วเขาก็จะเหมือนบันทึกข้อมูลเราไว้ว่าเราเริ่มเล่นตั้งแต่วันไหนเดือนไหนปีไหนนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ของผมจะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ฮีโร่ที่ใช้มากที่สุดของผมเนี่ยจะเป็นอาเลนเนาะเพราะว่าตั้งแต่อาเลนเข้ามาเนี่ยผมก็ใช้ solo rank ค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับตัวอาเลนนะก็คือถ้าใครดูช่องผมเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับว่าผมจะเล่น อาเลนกับเรียวมะค่อนข้างที่จะบ่อยกว่านะครับผมเพราะว่า เรียวมะใน patch ที่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโกงใช่ไหมมันก็สามารถแบกทีมได้ นะครับโอเคเราก็กดไปหน้าต่อไปกันเลยนะครับผม ปึ๊บ มาถึงตรงนี้นะครับ นี่เลยเพื่อนๆเห็นกล่องข้างล่างไหมครับที่เขาบอกว่าถึงชาว ROV ทุกท่านนะครับก็คือขอบคุณที่อยู่กับ ROV มาเสมอเนื่องจากฮีโร่ skin คุณมากกว่า 90% ของผู้เล่นคนอื่นเนี่ยฉายาของคุณก็คือนักสะสมผู้เป็นตำนานนะครับผมก็จะได้ skin ในส่วนของ skin rare แหละนะครับผมโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่รู้นะครับว่าทุกๆคนเนี่ยจะได้ skin ในส่วนของแบบไหนกันบ้างนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมได้ skin มาแบบนี้นะครับก็คือเขาก็จะสามารถบอกว่ารับได้ในกล่องจดหมายเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนเช้าที่ผมตื่นมาเนี่ยผมค่อนข้างจะดีใจมากเลยนะครับเพราะว่า skin ระดับนี้ผมไม่เคยมีเลยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเนื่องจากฮีโร่และ skin ของผมเนี่ยมากกว่า 90% นะครับของผู้เล่นอื่นก็ผมก็เลยได้กล่องอันนี้เป็นพิเศษโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเรื่องกล่องกันบ้าง นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมกดออกก่อนนะ โอเคครับสำหรับกล่องนะครับก็จะอยู่ ในรูปแบบของจดหมาย เนาะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยอาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับระบาย อธิบายรายละเอียดต่างๆนะครับก็ถ้าใครรู้ว่าตัวเองได้กล่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับแบบว่ามาแชร์ความรู้กันนะครับโอเค ตอนนี้ผมกดไม่ออกผมขอเข้าใหม่ก่อน โอเคมา ก็เข้าไปที่กล่องจดหมายตรงนี้นะครับแล้วเข้ามาตรงระบบ นะครับเขาจะมีเขียนบอกว่าอีเวนต์นะครับแล้วจิ้มไป นี่นะครับผมก็จะได้มาแล้วนะครับสำหรับ skin นี้ ก็มีตัวที่ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับโอเคเราก็กดรับไปเลยนะ ปึ้งโอเคเราก็กดยืนยันนะครับหรือใครจะกดเปิดเลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ นิดนึงนะครับโอเคเราก็กดเข้าไปที่คลังเลยนะครับแล้วก็ได้รับเมื่อเร็วๆนี้โอเคก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันนะครับว่า skin เนี่ย เราจะได้อะไรบ้างนะครับอันนี้เนี่ยมันให้ลุ้นรับนะเพื่อนๆไม่ใช่เลือกรับนะครับย้ำนะครับว่าลุ้นรับ skin นะครับระดับนี้นะก็คือเราอาจจะมีสิทธิ์ได้หรือเราอาจจะมีสิทธิ์ไม่ได้ ก็ได้นะครับผมโอเค งั้นเดี๋ยวผมจะกดใช้ไปเลยแล้วกันนะครับถ้าได้ระดับดีๆมาก็ดีใจนะครับโอเคยืนยันครับ ปึ้ง ตามเขาให้ ปึ้ง โอ้โห ได้คิกซี่ทะเลว่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มแหละนะครับ เพราะว่า skin ระดับนี้มันค่อนข้างที่จะหายากแล้วครับ แล้วก็บางตัวที่มันเปิดขายเนี่ยก็ แพงนะครับ ก็แพงอยู่นะครับ โอเค ผมก็ได้คิกซี่ซัมเมอร์มา ก็จะประมาณนี้นะครับที่ได้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อน คลิกซี่ซัมเมอร์อยู่ไหนวะ นี่นะครับ ก็คลิกซี่เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ อยู่ไหนวะ skin ซัมเมอร์อ่ะ ตรงนี้ นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า skin เนี่ย ก็เราจะมีได้เอฟเฟกต์ warp ด้วยนะ แล้วก็ได้เสียงพากย์นะครับ ก็ดีนะ ผมว่ามันก็ดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถามว่าผมแอบเสียใจไหมก็มีนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ skin ที่ผมเล่นค่อนข้างบ่อยมากกว่าแบบว่า ประมาณลิง ประมาณ คิวเลนอะไรอย่างนี้นะครับ ที่อยากได้มากกว่านะ ก็ไม่เป็นไรครับได้คิกซี่มาก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปด้วยนะครับ ไว้มีกิจกรรมอะไร หรือว่าผมจะ solo rank อะไรก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกัน แล้วก็อย่าเพิ่งห่างหายกันไปไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ